สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ ปลื้มจิตร์นักตบลูกยางสาวเล่นน้ำทำเอาฮือฮาทั้งโซเชียล ก็บอกว่าอย่าซูม ต้องบอกว่าแม้จะนานๆโพสต์ที่แต่ก็สร้างความฮือฮาได้เสมอเลยล่ะค่ะ สำหรับหน่องปลื้มจิตร์ ถินขาว นักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยขวัญใจมหาชน ที่ใช้เวลาว่างในช่วงปิดลีกการแข่งขันพักผ่อนร่างกาย โดยนักตบลูกยางสาววัย สามสิบเจ็ด ปีได้โพสต์ภาพกำลังเล่นน้ำลงในโซเชียลก่อนเขียนแคปชั่นว่า ไม่ต้องซูมหรอกไม่เห็นอะไร อย่างไรมั่นใจได้เลยว่าแฟนๆส่วนใหญ่ต้องขัดคำสั่งแน่นอนค่ะขณะที่อีกภาพเป็นภาพขึ้นจากน้ำยืนหันหลัง ส่วนตัวใส่แคปชั่นกวนๆว่า อ่ะซูมได้ แต่ก็ไม่เห็นอะไรอยู่ดี งานนี้ทำเอาแฟนคลับเข้าไปชมกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งนอกจากจะเรียกรอยยิ้มจากแฟนๆแล้ว ทุกคนก็ยังบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าซูมเรียบร้อยสำหรับปลื้มจิตร์ ถินขาวถือเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยมาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันสังกัดสโมสรวอลเลย์บอล เจนเนอราลี่ สุพรีม ในศึกไทยลีก ซึ่งเป็นนักกีฬาที่มีแฟนคลับมากเป็นอันดับต้นๆของประเทศ ที่สำคัญเธอเป็นนักวอลเลย์บอลหญิงคนแรกของไทย ที่มียอดผู้ติดตามในอินสตาแกรมเกิน หนึ่งล้านคนด้วยล่ะค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก Daily Life Express หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ